สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ มือใหม่หัดปลูก อันนี้เป็น มันสำปะหลังที่น้องอ้อย ช่องบุผาปลูกผักสวนครัวให้มานะจ๊ะ อันนี้ถือเป็นความรู้ใหม่ของเรา เพราะในสวนเราไม่มีไง แล้วนี่เป็น ต้นหอมแบ่งที่สาวอ้อยให้มาเหมือนกัน ทีนี้เราก็จะต้อง ดูแลดีๆ เพราะว่า คืออย่างที่บอกอะที่เราเคยพูดไว้เนี่ยคือย้ายที่ย้ายดิน เขาจะต้องมีการปรับตัว เดี๋ยวเราจะต้องดูแลดีๆ สาวอ้อยบอกให้ ดึงออก แต่เดี๋ยวเราจะต้องตัด ให้เขาแตกใหม่ก่อนนะ มันจำเป็นต้องตัดมา โอ้โห สวยงาม ฝากเพลงนี้มากับสายลม บอกความระทมทุกข์แน่นในหัวใจ ถึงใครคนหนึ่ง ที่อยู่แดนไกล จำเสียงนี้ได้หรือไม่ ก็ใครเราเคยร้องคลอ เหนื่อย กวาดใบไม้ตั้งแต่เช้า หอบค่ะหอบนะ เดี๋ยวเราจะแบบบำรุงรากหน่อย วิธีบำรุงรากของเราก็ไม่ยาก ไปดูที่ช่อง บุปผาปลูกผักสวนครัวนะสำหรับคนรักการปลูกกันนะจ๊ะ เนี่ย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ของเราสวยมากนะ เดี๋ยวเอาขาหนีบไปก่อนต้องใส่ support เข่าเห็นป่ะ เราจำเป็นต้องลดน้ำหนักนะ เพราะน้ำหนักมันขึ้น พอน้ำหนักขึ้นเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าเจ็บเข่าแล้วมันเหมือนเป็นการเตือน พอไปชั่งน้ำหนักโอ้น้ำหนักขึ้นจริงๆ มันเตือนดีนะ ข้อเข่าเนี่ยคนที่เป็นข้อเข่าเสื่อมนะ บอกตรงเลยว่า อยากให้ทุกคนลดน้ำหนักให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ เอาให้ผอมๆ เอาให้เวลาเดินแล้วคล่องตัวเลยอะ เราเคยลดน้ำหนักจนแบบโอ้โหสบายเข่ามากเลย นั่งงอเข่าพับเพียบได้สบายๆ นะลดรากกันนะ เดี๋ยวยังไม่รู้จะหาหม่องที่ไหนไปปลูกนะ เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนยังหาหม่องปลูกไม่ได้เลยเดี๋ยวก่อน เขาชอบแดดอ่ะใช่ไหมมันสำปะหลังเขาจะชอบแดดน่ะ บำรุงหน่อยนะจ๊ะ บำรุงหน่อยนะหอมแบ่งนี่ก็ให้มาเราเอาไปจุ่มๆไว้หลายดินมากเลย ส่วนนี่ <laughs> รอดมาได้ อันนี้มันญี่ปุ่น แต่มีตัวที่รอดอยู่เดี๋ยวก่อน นี่ ติดยอดแตกใบ นี่มันหวานญี่ปุ่นใส่กันนะจ๊ะ เติมหน่อยเติมหน่อยในจุ่มไปทั่วเลยเห็นป่ะ เราเอาหอมแบ่ง ของ นี่ แต่เขาก็จะมีใบเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวเราจะต้องตัดใบก่อน เอาไปทั่วทุกดิน มีดินหม่องไหนก็จิ้มจิ้มไป เผื่ออะไรเปล่า เผื่อว่าดินที่บ้านเราอาจจะเป็นกรดเป็นด่างไง อันนี้ก็ที่สั่งมานะจ๊ะ เขาชอบแดดนะเนี่ย จริงๆมันต้องไปที่แดดนะ แต่นี้มันอยู่ใต้หลังคา แต่มันก็โดนแสงโดนนั่นบังไง กุยช่ายไง เดี๋ยวตัดก่อนนะ ขอบคุณสาวอ้อยด้วยนะจ๊ะ ที่ให้ พี่มาเนี่ย สาวอ้อยอยากได้อะไรก็ บอกมา เดี๋ยวพี่จะให้อาเฮียช่วย เอาไปส่งให้ อึ๊บ ตัดก่อนนะ ตัดแค่นี้ คือ อยากไปดูหอมแบ่งงามๆ ไปดูที่ช่อง บุผาปลูกผักสวนครัวได้นะจ๊ะทุกคน เขาจะบอกวิธีการปลูกอะ วิธีการดูแลอะไรเงี้ย เอาไปกิน อันนี้เอาไป กินกับส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้ เดี๋ยวก่อน ตัดก่อนนะ ให้ดูซิว่าเขาจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวต้องบำรุง ให้เขาดีๆ สาวอ้อยบอกว่าที่บ้านก็ใช้นี่น้ำหมักเศษอาหาร นี่ อะไรที่เราไม่เคยปลูกเราก็จะบอกนะ คือเราไม่มีประสบการณ์ตรงไหนเราก็จะบอก เพราะฉะนั้น การเสนอ ทำคลิปนู่นนี่นี่นั่น อะไรที่เราไม่เคยปลูก ไม่มีประสบการณ์เราก็จะบอก อย่างหอมแบ่งเนี่ย เราเคยปลูกหลายรอบแล้วมันไม่ติด เข้าใจป่ะ โรยเมล็ดพันธุ์กี่รอบก็ไม่ติด พอๆกับกุยช่าย ตอนนั้นน้องเอนะ ช่อง 9.9 เซนซีให้เรามานะ แต่เราไม่ได้ใส่ใจไม่ค่อยดูแลเขาอะ แต่ตอนเนี้ย เราอยากจะปลูก เพราะว่าเขามีส่วนช่วย อะไรนะ ช่วยลดความดันใช่ไหม ลดน้ำตาลในเลือดอะไรเงี้ย เราก็เลยต้องหารีบไปสั่งต้นพันธุ์มานะจ๊ะ ไปสั่งต้นพันธุ์มา นี่ดู งอกงอกแงกแงกต้นนี้ เดี๋ยวนะ อึ๊บ อะโวคาโดที่ ในยอดอ่อนๆเขาก็กินได้นะอะโวคาโด เนี่ย ไปซื้อมากินเห็นป่ะ ซื้อมากินแล้วก็มาเอามาเพาะวางไว้เอาไว้กินยอดก็ได้ เห็นป่ะอะโวคาโดเนี่ยเอาไว้กินยอดอ่อนๆก็ได้ คือไม่มีหม่องปลูกไง เราก็ชอบเพาะนู่นเพาะนี่เพาะนี่เพาะนั่น อันนี้เพาะจากเมล็ดนะจ๊ะ ไอ้ มะม่วงหาวมะนาวโห อันนี้ก็ตัดยอดเนี่ยตัดยอดปักชำได้นะหลายคนยังไม่รู้นะเนี่ย ตัดยอดเนี่ยจะตัดแต่งเขาใช่ไหมเดี๋ยวก่อน อึ๊บโอ้โหก้มๆเงยๆนั่งๆเท่าแล้วเว้ย เดี๋ยวก็จะปวดหลังปวดเอวเดี๋ยวก่อนนะตัดไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ก็เอาไปจิ้มได้ เอาข้อให้กดข้อให้จมดินนะจุ่มเข้าไป เดี๋ยวเราก็จะได้ ผักบุ้งจีนอีกเยอะแยะตะแปะเป็นลม นี่นะหลายคนยังไม่รู้เพราะว่าหลังบ้านไอ้ข้างบ้านมันจะมีอยู่ต้นหนึ่งที่เราเพาะจากเมล็ดเพาะจาก ตัดกิ่งปักชำ ตัดใต้ข้อจิ้มลงดิน ตัดใต้ข้อนะ ทำไมไม่โฟกัสเลยวะ เอา ตัดยัง นี่ตัดอย่างเงี้ยแล้วจิ้มลงดินอะ จิ้มไปก่อนอันนี้เริ่มแตกแล้วไงนี่ จิ้มลงดินแบบนี้ เนี่ย กดดินให้แน่นๆนะกดดินให้แน่นอย่าให้อากาศเข้านะ นี่ มีโฟกัสอีกเบื่อจัง เนี่ย3กิ่งนี้ก็ได้อีก3ต้น นี่แต่เพาะจากเมล็ดดีแล้ว เนี่ยถ้าจะตัดแต่งกิ่งเขาก็ลองเอาเขามาจิ้มลงดิน หลายคนรู้แล้วหลายคนขยายด้วยยอด ของมะม่วงหาวมะนาวโหก็เยอะแยะแต่แป๊ะเป็นลม แล้วก็ขาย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 อันนี้ตัดแต่งเขาให้เขาแตกมาใหม่ ไม่ค่อยได้บำรุงอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะมีแล้วไง เรามีแล้วอ่ะ นี่ รีดใบออกหน่อยนะจ๊ะ โอ้โหก้มมากไม่ได้เลยเนี่ย เท่า อย่างเขาเดือนหกฝนกระตากพรามพรามกบมันกร้องงึมงำระงมไปทั่วท้องนา ฝนตกที่ไรคิดถึงขวัญใจ ของข้าแม่ดอกสโนทำไมไม่เห็นฝนสูงนะ อันนี้ของน้องหนวดนะจ๊ะที่เราตอนกิ่งไว้สงสัยจะไม่สนใจคือยังไม่เห็นรากเดินเลยอ่ะอุ้ยตายอะหัก ยังไม่เห็นรากเดินเลย ทำไม ซูมดิซูม เรายังไม่เห็นรากเดินนี่ เป็นเดือนแล้วนะ เฮ้ยเดือนแล้วนี่หว่า <laughs> มองเห็นเอง อันนี้มัมบรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมบรีเขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคน นี่ รากเดินแล้วรากเดินแล้วมองเห็นเองโทษทีอันนี้พี่สาวคือตัดกิ่งปักชำแล้วมันติดยากมากนะ เฮ้ยไหนดูไหนลองกิ่งนี้เดี๋ยวกิ่งนี้ติดข้อไหมอ่ะ อุ้ยตายอุ้ยตายอุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแต่โทษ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 เอา ดู เอาไปไหนล่ะ เบ้อ เอา เวรกรรมเอาเดี๋ยว เอาอยู่นี่ อึบ ตายแล้วตายตายตายโทษทีโทษที เฮ้ยเปลือกออกไม่ได้นะเปลือก เดี๋ยวจะตัดก่อนนะเดี๋ยวก่อน ริดใบออก นี่ตัดตรงข้อเนี่ยดูสิจะติดไหมเนี่ย เอาติดข้อมาเนี่ย ไปติดต่อหาซื้อต้นไม้ต้นพืชได้นะจ๊ะทุกคน ที่ช่องเดโชสุขอิน ไปดูเลย ไปดูน้องหนวดนี่ต้นอะไรไม่รู้ จิ้มก่อนนะ เอาริดใบออกก่อน ไม่รู้ว่าเผื่อจะติด <laughs> มันติดยากมากเลยไอ้ต้นที่เห็นนี่คือกิ่งปักชำนะเนี่ยที่รอดมาได้นะ เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยมีสองต้นมั้ง เนี่ยต้นเนี้ยตัดกิ่งปักชำนะ เนี่ยปักชำเนี่ยต้นนี้ต้นปักชำ คือเขาติดยากมากอ่ะอุ้ยรีบจิ้มก่อนดีกว่า เอาขออยู่ด้วยคนนะจ๊ะ อันนี้เป็น นี่เดี๋ยวจะริดใบออก อึบ เดี๋ยวจะริดใบออก อันนี้เป็นมันปูมันปูนี่ตัดกิ่งปักชำติดง่ายดี สำหรับเรานะ เขามีสารต้านมะเร็งค่อนข้างสูงทีเดียว เนี่ยริดใบออกกันนะ เอาเหลือไว้นิดนิดหน่อยๆอันนี้ปักตอนเช้าเนี่ย ทำตอนเช้า เอาอะไรนะ รอลุ้นไปด้วยกัน แต่ <laughs> ไม่ต้องลุ้นหรอก ไม่น่ารอดว่ะ อันนี้จะเอามาปลูกกันดีๆ หาอะไรมาจิ้มดีตรงหม่องนี้ เดี๋ยวน้ำมารด ปาละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกๆคน ชีวิตพวกเราเนี่ย มัน ถึงเวลาก็ต้องหมดอายุขัยทุกคนนะ ไม่มีใครเป็นอมตะเพราะฉะนั้น มีแรงก็ทำไป ที่สำคัญพวกเรายังต้องใช้เงินกันอยู่นะ ยังต้องใช้เงินทุกวัน ค่าน้ำค่าไฟนี่ ไม่ต้องห่วงเดินนำหน้าไปแล้ว เดินนำหน้าพวกเรา เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายพื้นฐานเนี่ย ค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าโทรศัพท์ นะสำหรับพวกเราทุกคนที่อยู่ในยุคดิจิทัล แต่ถึงกระนั้นเลยในอดีตก็ต้องมีของมีค่าแลกเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเงินจำเป็นในการดำรงชีวิตประจำวันของพวกเรา เข้าใจใช่ไหมจ๊ะ คนรักการปลูกก็ลงคลิปไปเรื่อยๆไม่ต้องสนใจยอดวิวนะเพราะว่าช่องพวกเราเป็นช่องเจาะกลุ่ม เข้าใจที่พูดใช่ไหม พวกเราเป็นช่องเจาะกลุ่มลงคลิปไปไม่ต้องไปสนใจยอดวิวเดี๋ยวยอดวิวมันตามมาเอง เดี๋ยวมันจะค่อยๆตามมาเองเพิ่มมาเอง ยกเว้น ช่องโดนบล็อกโดนปิดกั้นการมองเห็นอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็ไม่รู้ แพลตฟอร์มมันมือลั่นเปล่าบางช่องนะยอดวิวไม่รู้หายไปไหนเหมือนกัน คือ เราจะกระตุ้น AI ด้วยการลงคลิปสั้น โพสต์ภาพ โพสต์รูป กระตุ้น AI แล้วก็ลงคลิปสั้นสลับคลิปยาวไปแบบนี้เช้าๆเราก็จะปล่อยคลิปสั้นก่อน แล้วก็ สายๆก็ โพสต์ ภาพนิ่ง แบบนี้ กระตุ้น AI มัน ถึงแม้ว่าพวกเราจะถูก จำกัด short video เมื่อก่อนเราจะพูดเรื่อง short video ใช่ป่ะYouTube Short อะไรเงี้ยคลิปสั้นคลิปสั้น เราจะพยายามบอกว่าให้ลงคลิปสั้นไปคลิปสั้นมันจะพา sub มา สังเกตเมื่อสมัยก่อนไหม short video ใหม่ๆเลยอะYouTube พี่เขาเลียนแบบ TikTok Short แรกๆนี่ยอดวิวมันจะสูงทั้งที่บางคลิปมันไม่น่าจะสูงได้เลย ยัง มีอยู่ช่องหนึ่ง คลิป ช่องต้อมปลูกผักกินเองนั่นน่ะ ลงคลิปหอมแบ่ง หอมแบ่งนะ หอมแบ่ง ลงไปหอมแบ่งยอดวิวอะตอนนี้ไม่รู้กี่แสนละ นึกยังไม่ได้ย้อนไปดู ไอ้นั่นมันไปตาม sub มาเราถึงจะสังเกตว่า sub ไม่รู้มาจากไหนช่องต้อมปลูกผักกินเองซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า sub มาจากไหนกันแน่หมื่นกว่า sub เนี่ยแต่ยังไม่ผ่านกฎนะ ช่องต้อมปลูกผักกินเองยังไม่ผ่านกฎ ระเบียบข้อบังคับเลย ผ่านไปแล้ว 1,000 sub ผ่านกฎ 1,000 sub ไงเพราะมันหมื่นกว่าอะไรฮะ แต่มันยังไม่ผ่าน 4,000 ชั่วโมงเลยคิดดูก็แล้วกัน สมัยก่อนที่พวกเราแบบจะเปิดช่องนู้นช่องนี้ช่องนี้ช่องนั้นเพื่ออะไรหวังว่าเราจะผ่านกฎ บางช่องก็ เปิดอีกช่องนึงเพื่อให้ติดตาม sub ใช่ไหม เรียก sub ก่อน แต่ปัจจุบันไม่ได้อะ <laughs> บอกตรง ถ้าจะหวังว่าจะไปเพิ่ม sub ให้กับอีกช่องหนึ่งที่เปิดเอาไว้เนี่ยยาก อันนี้คือเรื่องจริงคืออะไรที่มันเป็นรอยรั่ว ของแพลตฟอร์ม มันก็จะแก้ไขปรับปรุงอัลกอริทึมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะอุดรอยรั่ว ไม่ให้มีเงินเม็ดเงินของเขาไม่ให้กระเด็นออกมาเมื่อก่อนเราจะบอกว่า ให้ลง playlist เวลาอัดคลิปต้องลง playlist ด้วยนะ ให้เอาคลิปของพวกเราลง playlist เพราะว่าอะไรเปล่า เพราะเวลาลง playlist เนี่ย เวลามีคนดูคลิปเราจบ มันก็จะเด้งเข้าคลิปของเราเอง แต่ถ้าเราไม่ลง playlist มันก็จะไปเด้งหาช่องอื่น ในการที่จะเพิ่มยอดชั่วโมงจำเป็นมากที่จะต้องให้เพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้อง ที่คนละเส้นสายของ IP เอามัว มัวมาตั้งนานแล้วแพร่มอยู่ได้ เส้นสาย IP คนละเส้น IP address เนี่ย MAC address จะต้องคนละเส้นหมดเลย แล้วมันจะสามารถเพิ่มชั่วโมงให้เราได้ ถ้าเรามีคลิปความยาวสัก1ชั่วโมง คนดู 4,000 คน แล้วดูจบคลิปผ่าน 4,000 ชั่วโมงทันที เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันถึงได้มีมิจฉาชีพหลอกไง มันจะมีพวกมิจฉาชีพหลอกอะอยากผ่านกด YouTube 1,000 sub 4,000 ชั่วโมงใช่ไหมครับ จ่ายเงินมาเท่านี้ 800 บาท 1,000 บาทนะ เพิ่มยอดวิวยอด sub ได้ภายในเวลาเท่านี้เท่านี้ พอโอนเงินให้มันเสร็จมันบล็อกเลยนะ หลายคนคือความต้องการของเขาคือต้องการผ่านกฎใช่ไหมยอมเสียเงินให้ไอ้มิจฉาชีพอะในกลุ่มของพวกกลุ่มไปดูในกลุ่มของพวกมิจฉาชีพ สารพัดมิจฉาชีพออนไลน์ต่อต้านมิจฉาชีพออนไลน์ก็ได้ไอ้พวกนี้มันมีทุกรูปแบบเลย อยากผ่านกฎใช่ไหมอยากเพิ่ม sub ใช่ไหมอยากต้องการให้ sub เยอะๆใช่ไหมมาจ่ายเงินเราเราจะมีวิธี มันก็มีวิธีจริงๆอ่ะมันก็อาจจะมีอย่างมีคนบอกว่าอยากผ่าน 1,000 sub ใช่ไหมผมทำได้ เขาก็จะใช้เครื่องของเขาเนี่ย ที่มีต้องมี2เครื่องที่จะสร้างอวตารได้2เครื่องตัวละ500 sub ใช่ไหมมันสร้างได้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาตัว500 sub เนี่ย ไปกดติดตามให้แป๊บเดียวก็ 1,000 sub เลยใช่ไหมถ้าเขามี2เครื่อง2 account อ่ะเขาก็สามารถทำได้อยู่แล้วพัน sub แป๊บเดียว คือไม่ต้องไปสนใจเรื่องพัน sub นะ ให้สนใจเรื่องชั่วโมงดีกว่า เพราะฉะนั้น 4,000 ชั่วโมงค่อนข้างยากมาก ถ้าเราไม่รู้วิธีไม่มีคนช่วย แล้วก็คลิปเราไม่มีอะไรน่าสนใจ อย่าลืมพวกเราเป็นช่องเจาะกลุ่ม เพราะฉะนั้น กลุ่มคนที่จะเข้ามาดูก็คือคนรักการปลูกเท่านั้นกลุ่มคนเกษตรอินทรีย์อะไรเงี้ยจะเข้ามาดูเท่านั้นเองไม่มีใครเลยนอกจากคนรักการปลูก เป็นช่องเจาะกลุ่มเหมือนกลุ่มทำอาหารนะคนที่ชอบทำอาหารใช่ไหมทำอาหารก็จะกดติดตามช่องที่ทำอาหารทรัพย์พวกเราเป็นทรัพย์ธรรมชาตินะไม่ต้องไปอะไรใดๆทั้งสิ้นขอให้ลงคลิปไปเรื่อยๆลงไปแบบถี่ๆเราถึงได้บอกอะถ้าบ้านใครใช้ Wi-Fi นะลงไปเลย 3-4 คลิปต่อวันสลับ short video ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ่ายมันให้หมดเลยทุกต้นในบ้านมีกี่ต้นถ่ายไปให้หมดพอหมดแล้วสมมติมี100ต้นย้อนกลับมาอีก ถ่ายไปแล้วจบคลิปหมดแล้ว100ต้นย้อนกลับมาอีกต้นแรกก็ถ่ายวนไปอย่างเงี้ย แบบเนี้ยสบายเลย ลากคลิปยาวให้เท่าที่ยาวได้ เอาคลิปยาวสัก1 ชั่วโมง เราถึงบอกคนที่มี Wi-Fi ทำได้แต่คนที่แบบใช้แบบ Mobile Data นะมันก็จะเปลืองไงเพราะฉะนั้นหลายคนเขาก็ยังไม่เข้าใจ จริงๆก็ยังมีหลายคนที่เขายังไม่เข้าใจเรื่องนี้ จากประสบการณ์ของเราเนี่ยทุกคนน่ะในกลุ่มเรารู้ดี ว่า กว่าที่จะผ่านกฎ 1,000 ซับเนี่ยเราเมื่อสมัยก่อนก็ช่วยกันวิ่งเลยเขาเรียก วิ่ง playlist ให้ เราน้องบงน้องบีนี่ช่วยกันระเบิดเถิดเทิงเลยญาติพี่น้อง เพื่อนฝูงช่วยกันระเบิดเถิดเทิงเหมือนกันช่วยกันโหช่วยกันวิ่งอ่ะเปิดช่องทิ้งไว้อ่ะ เปิดแล้วก็นอนหลับไปเลยอ่ะ เอาคลิปลง playlist แล้วก็ ก่อนนอนเปิดช่อง เนี่ยอย่างเราตอนนั้นเปิดช่องน้องบีทิ้งไว้ แล้วก็นอนเลย แต่หลังๆมาเนี่ย ตอนนั้นนะพูดถึงตอนนั้นสมัยก่อน เปิดมาเอ้าวิ่งเข้าช่องใครไม่รู้ทั้งที่คลิปน้องบีมันยังไม่ถึง ยังไม่หมดเลยอ่ะ แต่ไม่รู้ช่องใครเข้ามาแทรกอ่ะไม่ใช่ช่องน้องบีนะ แต่เป็นช่องคนอื่น เป็นช่องของต่างประเทศอะไรแบบนี้ ไม่รู้ playlist วิ่งเข้ามาได้ไง เรียนรู้กันไปเรื่อยๆถ้าอยากผ่านกฎเราต้องอยู่ในกฎระเบียบข้อบังคับ ใช่ไหมแต่มันก็ต้องมีซิกแซกบ้าง <laughs> นะต้องหาเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงที่ช่วยกันวิ่งระเบิดเถิดเทิงในญาติพี่น้องช่วยกันวิ่งช่องนะ เพื่อให้ผ่าน 4,000 ชั่วโมง3ช่องที่ผ่านมาได้เนี่ยต้องขอบคุณใครเปล่าขอบคุณน้องบีขอบคุณ เพื่อนๆสมัยเรียนขอบคุณพี่ๆที่บริษัทขอบคุณญาติพี่น้องตัวเอง ที่ช่วยวิ่งให้ คิดดูเอาก็แล้วกันกว่าจะผ่านมาได้นี่ขืนขึ้นคอกันเลย 4,000 <laughs> ชั่วโมง สุดท้ายแล้วก็ขโมยเหรียญมาได้ เหรียญมันก็ได้น้อยแต่สมัยแรกๆนะ หลายคนนี่ไม่ต้องห่วง รายได้จากเหรียญพี่ YouTube นี่เข้ามาดีดีแต่พอหลังๆเนี่ยพอโควิดเข้ามาเนี่ยตอนนั้นน่ะ พอมีโควิดเข้ามาเท่านั้นแหละง่อยกันหมดเลย จริงๆแล้วก็มีอีกเคสตอนที่มันบอกอะไรบ้าง เดือนพฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้วก่อนนั้นมันแจ้งพวกเรานะในกลุ่มที่เปิดสร้างรายได้ได้แล้วว่า จะแจ้งเข้ามาใช่ไหมทุกคนน่าจะเห็นใช่ไหมเห็นคนที่เปิดสร้างรายได้ได้แล้วเนี่ยจะเห็นว่าเราจะมีการเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิก นะ แล้วก็เรื่องจริง พอเริ่มพฤศจิกายนเนี่ยเหรียญมันขึ้นปุ๊บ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 ของเราที่3ช่องนี้ขึ้นดีดีแล้วเสร็จแล้วอะไรวะมันก็ทยอยลดลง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 อีก แบบนี้หมายความว่ายังไงไม่เกี่ยวกับ Analytics แล้วใช่ป่ะมันจะไม่เกี่ยวกับที่เองพูดมาเนี่ยเองแนะนำนู่นนี่นี่นั่นใช่ไหมพี่ YouTube อ่ะมันก็ไม่เกี่ยวกับ Analytics ใช่ไหม เกี่ยวกับเองนั่นแหละที่จะเป็นคนกำหนดเป็นตัวแก้ไขปรับปรุงแล้วก็ ทำอะไรของเองแก้ไขอัลกอริทึมอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมก็ไปดู Analytics ข้อมูลวิเคราะห์ เขาจะบอกว่าเกี่ยวกับอัตราการคลิก การดูโฆษณาเท่านั้น แน่ จริงเหรอจริงเหรอพี่ยู เหงื่อไหลลงตา มันมี พี่ยูบอกว่าเกี่ยวกับ อัตราการคลิกเนี่ย ไม่เชื่อมหรอก เราถึงแนะนำว่าใครที่มีสินค้าในมือทำช่องไปเรื่อยๆนะ ยังทำไหวถ้ายังทำไหวนะถ้ายังมีแรงถ้ามีสินค้าในมือมีพืชมีต้นไม้มีอะไรก็แล้วแต่ เราสามารถ แฝงขายสินค้าได้แต่ห้ามขึ้นหัวข้อเด็ดขาดห้ามขึ้นว่าขายผลิตภัณฑ์ตัวนู้นตัวนี้ตัวนี้นั้น เพราะอะไร เพราะพี่ยูมันจะขอแบ่งรายได้จากเราอีก ให้แฝงเอาในช่องคอมเมนต์ห้ามขึ้นหัวข้อว่าขายนะแต่ให้เราพูดในคอมเมนต์ว่า ใครอยากได้ติดต่อหาซื้อได้ ทักมา หรือ ให้แอดไลน์ไปก็ได้แบบนี้ แฝงใช้ พื้นที่ใช้แพลตฟอร์มของพี่เขาอะ ขายสินค้า เห็นไหมฮะ มันต้องไม่งั้น คือ AI มันก็จะจับได้ไงว่าอ้าว ช่องนี้ขายสินค้านี่หว่า เพราะฉะนั้นมันก็จะมีหัวข้อที่จะต้องแบ่งรายได้อะต้องไปติ๊ก ถูก ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ปิดกั้นช่องอ่ะใช่เปล่า ยกเว้น เราใช้เงินยิง ad โฆษณาเพื่อที่ขายสินค้า นั่นแหละมันถึงจะเปิดการมองเห็นให้ ยิง ad ไปเลยวันละแหละวันละ100อ่ะ200 300ก็แล้วแต่เดือนละ 3,000 เพราะเราเองก็เคยมีประสบการณ์ในการยิง ad อยากรู้ว่ามันจะได้ผลชัดเจนแค่ไหน เราก็ ลองยิง ad หมดไป 3,400 นะสมัยก่อนนะลองเขาเรียกว่าทดลองเราเป็นคนชอบทดลองระบบ ก็เข้าไป จัดการ ยิง ad เริ่มที่100อ่ะ หมดไป 3,400 อ่ะพอเงินใกล้หมดมันจะจี้เราให้เราเติมเงินอ่ะ แล้วปรากฏว่าได้25เหรียญยิงไป 3,400 ใช่ป่ะ ยิงไป 3,400 ใช่ไหม ได้25เหรียญ แล้วมันต้องมีการยิง ad ต่อเนื่องนะมันถึงจะเปิดการมองเห็นน่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าเรา ไม่ได้ทำธุรกิจอะไรอย่ายิง ad ใดๆทั้งสิ้นเปลืองเงิน บอกเลยเปลืองเงิน พวกเราเนี่ย เราจะได้ทรัพย์ เราจะได้ทรัพย์คุณภาพแต่เหรียญ อย่าไปพึ่งอย่าไปหวังมันตอนนี้เลย บอกแล้วว่าไม่มีใครหรอกที่จะให้เรา มาใช้ มาเช่าพื้นที่ มานั่งขายสินค้าของเขาในห้างฟรีๆมานั่งขายสินค้าของเขาในตลาดที่เขาเปิดมาฟรีๆเขาต้องคิดค่าเช่า เหมือนที่เขาลงโฆษณาให้กับ ช่องใหม่ๆเห็นป่ะ เขาไม่สนใจแล้วใครจะทำช่องไม่ผ่านกฎเขาไม่สนใจเขาจะเอาโฆษณามาลงช่องเขาแต่คน ที่เป็นเจ้าของช่องยังไม่ได้เงินคนที่ได้เงินคือสปอนเซอร์พี่ YouTube เท่านั้น เอ้า หลายคนไปอะไรบ้างไปซื้อ YouTube Premium ดูวิดีโอโดยที่ไม่ต้องมีโฆษณากั้น เงินรายได้พวกเราลดลงด้วย เหรียญพวกเราลดลงถ้ามีคนตกหลุมพราง ไปเสียเงิน158 159 บาทต่อเดือน ได้6 account นึงไงเนี่ย นั่นแหละ ทำไม พอไม่มี พอเขาไม่ได้ดูโฆษณา เราช่องเขาดูเราแล้วไม่มีโฆษณาเราก็ได้เงินน้อย แต่ถามว่าได้ไหมมันก็ได้แต่มันน้อย เหรียญเข้ามานี่น้อยเลยแหละ ทุกวันนี้พวกเราอาจจะได้ อันนี้พูดถึงช่องที่เปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะ อาจจะได้เหรียญจากโฆษณาที่กดข้ามไม่ได้ เท่านั้น อันนี้พูดจากประสบการณ์ของตัวเอง เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเปิดสร้างรายได้ มันต้องมีเทคนิค แล้วก็ขยันลงคลิป แล้วก็ต้องลากคลิปให้ยาวเพื่อที่จะสะสมชั่วโมง ให้ได้ 4,000 ชั่วโมง ต้องมีคนช่วย แต่ถามว่าพอผ่านกฎแล้วเนี่ย เหรียญขึ้นดีไหม ไม่ ถ้าเป็นยุคนี้นะ เราเชื่อว่าไม่ เพอๆอาจแบบเดือนละ 0.05 เงี้ย <laughs> เดือนละ 1 เหรียญเงี้ย เดือนละ30 บาทเงี้ย เดือนละ60 บาทเงี้ย ใช่ป่ะ ระบบมันมีการแก้ไขอัลกอริทึมอยู่ตลอดเวลาแล้ว ถ้ามันมีการแก้ไขระบบมันจะมีผลต่อช่องพวกเราทั้งนั้นแหละ ไปละแพร่มเยอะยังไม่ได้รดน้ำต้นไม้เลย มีแต่กวาดพื้น กวาดใบไม้ ใครอยากมีรายได้ก็ ทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก เรียนรู้กันไป นะจ๊ะ แค่นี้นะ